อยู่กับช่องพีแอนพี Channel วันนี้มีแขกรับเชิญคือช่องปิ๊ก
ปิ๊ก เอ เค
เค
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดนะคะ ก็วันนี้เราจะ
พี่พีไม่มา
วันนี้น้องพีไม่มานะคะ
ขอแอบดูอตุนอยู่นะ
โอเค วันนี้เราจะมา cast เกม T
Free Fire เอ้ยฟรี อาร์ ที เอ วีนะ
ที วี นะคะ เอ้ยทุกคน เดี๋ยวจะปรับเป็นโหมดซอมบี้
กันแล้วเอ้ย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 โอ้โหดิฟไปเลย
ดีบแน่ดีบดีบ
พวกคุณรู้จักดิฟไหม ใครรู้จักดิฟขอให้รับชมเลย
โอ้ ย ขอขอประทานโทษด้วยนะคะ คือมือพี่ปิ๊กบังนะคะ
ไปแล้วจ้า
เฮ้ยทุกคน
ช่วงนี้ไปที่อื่นก็ติดโควิดหน่อย
<laughs> ว้าย
ไว้วันนั้นไล่ฆ่าคนกันไปไล่ฆ่าคน คนเริ่มบอกว่าไล่อย่างนี้นะครับ ตั้งแค่นี้ครับกระโปรงก็หลุดจ้า
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะ มา
แคทเกมฟรีไฟ
cast เกม Free Fire ส่วนวันหน้าก็จะมา cast เกม Minecraft นะคะ
เดินหน้าหนุนนานนะครับอีกนานเนาะ
เดือนหน้านะคะ
พรุ่งนี้เองครับ
เอางี้ดีกว่า
พรุ่งนี้ทำไม่ได้เองไปบ้านไม่ใช่
ไม่เป็นไรทำวันนี้ก็ได้ น้องๆไม่รู้
ก็ไปก่อนแล้วกันนะครับไป ก็วันนี้นะครับเราก็จะเล่นเกมกันไปนะแล้วได้เวลาปรับบทสามีแล้วเดี๋ยวผมขอไปหารถแป๊บ
น้ำได้เยอะ มีใครกินน้ำไหม
รถเมล์สายอุ้ย
กินด้วย
อืมอืมอืมกระติกนี้
ไอ้ดีก็น้ำเย็น
โอเค
ก็ ไม่หนูด้วย ฮะ
เอาไปก่อนเลยเดี๋ยวขอไปกินน้ำก่อน
มานี่ด้วยมีหนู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 นี่นี่นาประภา ก็วันนี้นะครับก็แล้วก็จะทำเป็นแหละ ก็วันนี้เราก็ลาพักข่าวอะไรกันนะครับก็ ช่วงนี้เราก็ไม่ค่อยดีกันนะก็ <coughs> คนติดโควิดนะโควิดเดด้าก็จะมีเยอะ นิดนึงนะก็ แล้วก็ทำใจกันนิดนึงว่า โควิดมันมีเนาะก็ต้องเอาไปก่อนแล้วกัน คนมีโควิด โควิดนะ โควิดก็เป็นโควิดที่ คนเราก็นะ
เอ๊ะ มดมันขึ้นอะไรมันอะไรเหนียว
โควิดสิบเก้าก็เป็นโควิดที่ร้ายแรงมากๆกันนะ
มันมีอะไรเหนียว เออ
ก็ท่านผู้ชมที่ดูกัน
มันมีอะไรเหนียว
ก็ห้ามออกไปนะครับก็ ผมเป็นห่วง เป็นห่วงแล้วกัน
ใจเย็นครับ
ก็
เปลี่ยนมั่งติ๊กไอ้นู้น อะไรก็ได้
ชาเขียวก็ได้
โอ้
ก็วันนี้ก็ลาไปทำไปทำไป ก็
มีอะไรบ้าง
อาปันใจ กันก็นะ
อะไรอีก
อืมก็ไปเลยไป
เดี๋ยวมาหลอน
เราใช้รถเมล์กันไป
แก้วเท่าไหร่
แล้วก็จะเรียกญาติเดี๋ยวเรามันต้องมี ไปเลยกันเลย ไปกันเลยนะครับ
ได้ดูโทรศัพท์นานแล้ว ตอนเย็นกินอะไรเนี่ย คือเนื้อไก่ได้ไหม โค้กตีนกูไม่กินไม่ค่อยกินนะเปล่ากินนอกแท้ไปก็ไม่กิน
แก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 กุ๊ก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  กุ๊ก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  กุ๊ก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  กรุง ก็แบบ
เฮ้ย มดแบตพอแล้วนะปิ๊ก พ่อ จะเล่นสไนเปอร์มั้ง
ก็วันนี้ก็วันนี้ก็เราก็จะทำกิจกรรมกันละกันก็ ก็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 ปุ๊บ
ไป
แล้วก็วันนี้ก็
อะไร
ขอนิดนึงนะ
อะไรวะ
วันนี้นะจ๊ะเออ นะครับก็
อ๋อใครบอกกะติแพงไอ้นกลืมตาม ยายไง เมื่อเมื่อก่อนเท่าไหร่
ไอ้แบบเนี้ยหมื่นสองหมื่นสามไม่ใช่หรอก
ใคร
แอร์ห้องบ้านกูมันเหมือนห้องอย่างนี้เนี่ย มันสองห้องอ่ะ เออมันต้องใช้หมื่นห้าเราถึงเขาไม่รู้จัก
ทำไมรู้จัก มันใหญ่กว่าไม่ใช่ไง
ห้องมันเป็นสองห้อง
ไม่ใช่
ห้องมันใหญ่กว่า
แอร์แอร์
มันก็เป็นเชิงใหญ่ประมาณของพี่เจแหละแต่ว่าห้องมันใหญ่
อ้าว
แต่ตัวหลังอะตัวหลัง เจไง
ไงวะแอร์มือหนึ่งใช่ไหม แต่ก็คงจะมาน่าจะหมื่นห้างั้นอ่ะ หมื่นห้า บี ที ยู ไง บี ที ยู ของเราหมื่นสองได้
เดี๋ยวนั่นแหละไปหา
เราลองไปถามก่อน
แต่มันไม่มีซูนะ
ก็ถามได้อะถ้าเป็นบิตู
ซูมันแพงนี่มันถูกกว่า
เดี๋ยว มึงจะคุยแค่
ตัวนี้ก็เขาว่า
ถามเขาถ้ามันเท่ากันมึงเอาบิซูไม่ดีกว่าไงของอะไรถามได้อะ
กูถามอะไรกูเคยเห็น
ใช่ไหมถ้าสมมติราคาพร้อมที่ตั้งหมื่นสามเท่ากันขึ้นมาเนี่ย นึกภาพไปนกมิซูดีกว่านะ แสดงให้นี่แพงแหละถ้ามิซูหมื่นสามใช่ไหมพร้อมที่ตั้ง ใช่ไหมหมื่นหนึ่งอ่ะเออมึงต้องถามก่อน
กูไปถามของพี่ซูเขา
แต่ถ้าหมื่นห้าก็คือไม่ต้องไปเพิ่ม หมื่น แต่ถ้าหมื่นสามขึ้นมาพร้อมที่ตั้งเนี่ยเนอะ หมื่นสมมติถ้าเขาหมื่นสามห้าร้อยก็ต่อแบบนี้นี่หมื่นสามได้ไหม บิซูดีนะ แล้วของเรามันโล่งอ่ะข้างหลังอ่ะเครื่องเครื่องปั่นมัน ไม่ใช่อยู่ในซอกอย่างเงี้ย
แต่ว่ามันเป็นไม่ได้หรอกเนี่ย ที่ทำ
อ่าเดี๋ยวมันจะให้ก่อน เดี๋ยวที่จะต้องดูที่ อ่าดูไปก่อน
เขาจะซื้อหรือยัง
จะ จะให้เจ๊ ไปซื้อบีทีด้วย
มีเรื่องแล้ว
ตัวเมีย
เมื่อกี้มันก็เดินถึง ขอกิน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอกิน
ให้พี่เดินไป
ก็วันเราก็ครับ
มันมีคนป่ะ
ก็ ก็ กดไลค์กดแชร์กันด้วยครับก็วันนี้ก็ขอข้อตัดแค่นี้ก่อนนะ แล้วก็กดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยกดกระดิ่งที่ช่องของเราด้วยนะครับ อาร์ บี เค นะก็กดกันนะครับ สวัสดีครับ